ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับส่งพระนะครับบูชานะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับ วัดใหม่หนองพระองค์นะครับเป็นสิวลีนะครับ แล้วก็ เหรียญปีสองหกนะครับนะเหรียญปีสองหกนะครับ หลังเสือนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ มีจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับนะก็ได้คุยราคาพี่เขาเรียบร้อยนะครับพอดีพี่เขาไม่ออกกล้องนะครับ ก็ นะครับพระบูชาแบบนี้นะครับนะผมยินดีรับเช่านะพี่หลักหมื่นนะครับนะยินดีรับเช่าหลักหมื่นเลยถ้าท่านใดมีนะครับพระบูชาหลวงพ่อทองอยู่นะครับ ก็สามารถส่งได้นะครับนะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญปีสองหกนะครับ ก็ ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าจำนวนเยอะๆเราก็ยินดีรับเช่านะครับนะถ้าท่านใดมีก็สามารถส่งหาเราได้นะครับนะวันนี้ก็ คุยราคาพี่เขาเรียบร้อยนะครับนะจบราคาไปที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ เดี๋ยวก็จ่ายตังค์พี่เขานะครับ นะที่สามหมื่นเจ็ดนะครับ นี่ครับพี่ ครับ ลองนับดูนะพี่สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ประมาณนี้นะถ้าท่านใดมีนะพระเครื่องพระบูชานะครับนะ ทุกเกจิคณาจารย์นะก็สามารถส่งหาเราได้นะครับ ยินดีไปรับเช่าถึงที่นะครับนะครับ ได้ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับนะพอดีพี่เอากลับไปแล้วนะครับนะ ก็ นะครับได้เหรียญปีสองหกนะครับนะจำนวนสามสิบองค์นะครับนะลองเข้ามาดูได้นะครับนะนี่นะลักษณะนี้นะครับ นะถ้าท่านใดมีนะก็ก็ส่งมาได้นะครับนะเรายินดีรับเช่านะครับนะจำนวนเยอะๆนะยิ่งดีนะพระสิวลีนะครับ ก็ดีใจมากนะครับนะหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ น้อยมากนะครับนะที่จะเจอพบเจอนะครับนะแบบนี้นะครับ หายากมาก นะครับ ก็ นะพี่เขาไม่ยินดีออกกล้องนะครับนะก็ วันนี้ก็ดีใจนะนะครับที่ที่ได้นะครับนะถ้าท่านใดมีก็ส่งหาเราทางทางไลน์ได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับนะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับนะ สวัสดีครับ